อันนี้ที่โคราชนะฮะครอบครัวเขาบอกระอาเหลือเกิน
ค่ะ อืม
เยาวชนชายอายุ17 ปีนี่ความจริงเขารับมาเลี้ยงด้วยนะ
ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ไม่สำนึกบุญคุณข่มขู่รีดไถเงินคนในบ้านเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่เนี่ย
โอ้โห
มาเอาตัวเป็นบัตรดูแลหน่อย
อายุ17เป็นนักไถแล้วเหรอ
ใช่เอาดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
เอาปืนไปยืมดิพี่ เดี๋ยวผมเข้าไปหาพี่อยู่ไหน เอาปืนมายืมดึง เอาปืนมายืมดึง แต่รู้ปืนมูจีมีไหมมีไหม เอาปืนมายืมดิพี่
เป็นเหตุการณ์ที่คนในบ้านก็โพสต์เอาไว้นะฮะเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับบอกเยาวชนชายอายุ17 ปีคนนี้เนี่ยในบ้านเขาเก็บมาเลี้ยงกัน แต่ข่มขู่รีดไถเงินทุกวัน
เอาปืนมายืมดึง
ถ้าไม่ได้เงินจำนวนที่ต้องการนะฮะมีทำร้ายร่างกายคนในบ้านพังบ้านทุบกระจกแตกนะรถเนี่ยกระจกรถแตกรอบคัน
แต่
เตะต่อยพ่อตีลูกสาวของคนร้องเรียนอีกขโมยมอเตอร์ไซค์ขโมยมือถือไปขายอีกแจ้งความก็แล้วนะทำร้ายร่างกายขโมยของต่างๆแต่ตำรวจก็แค่มาระงับเหตุ แต่บอกไม่สามารถจับได้เพราะว่าอายุยังถือว่าเป็นเยาวชนอยู่
ค่ะ
โอ้โห และอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามข่มขู่อ้างจะเอาปืนมายิงทำให้คนในครอบครัวเนี่ยกลัวกันอย่างหนัก ไล่ให้ออกจากบ้านไปก็ไม่ยอมไป นี่ฮะตำรวจมากี่รอบก็เอามันเด็กเยาวชนเรื่องในบ้านอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยโพสต์คลิปนี้ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อเลยนะฮะผ่านโลกออนไลน์เลยนะครับ หลังเกิดเหตุนะฮะทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับเป็นบ้านพักในตำบลสุรานารีนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
หินกินทราย
สอบถามทาง
คาราโอเกะอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าของคลิปนะฮะบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนชายอายุ17 ปี
คิดว่า
ชื่อจี
ลูกหมาตัวหนึ่งแต่
ที่บ้านเนี่ยเขาเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนอายุ6 เดือนเนื่องจากพ่อกับแม่เด็กบอกไม่สามารถดูแลเด็กได้
กิน
นะ ซึ่งคนที่เก็บมาเลี้ยงเนี่ยคือน้องชายของเธอนะฮะแต่เธอบอก
ต่อ แต่ล่าสุด
น้องชายเธอเสียชีวิตไปเธอก็เลยต้องรับดูแลเด็กคนนี้ต่อ
เราทุกทาง
ก็หาข้าวหาปลาเลี้ยงดูให้กิน เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะแต่พอโตมาเนี่ยอายุ17แล้วเนี่ย มีพฤติกรรมก้าวร้าวตักเตือนอะไรไม่ฟัง
ไปทำงาน
แถมยังขู่จะเอาชีวิตคนในบ้านจะเอาปืนมายิง
กูเพิ่งได้
ข่มขู่รีดไถเอาเงินจากคนในครอบครัวพ่อกับแม่ของเธอเนี่ยก็โดนนะฮะ
วันนั้นหนูอยู่ค่ะ
ไม่พอใจอะไรก็ทุบทำลายข้าวของโดนแบบนี้ประจำเลยนะฮะ
กินทรายอยู่ข้างๆเขาอุ้มมา
ครอบครัวเคยแจ้งความแล้ว อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเอาตัวไปนะฮะแต่เจ้าหน้าที่บอกไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เนื่องจากเขายังเป็นเยาวชนอยู่มีกฎหมายเด็กและเยาวชนคุ้มครอง
ตั้งแต่เด็กจนโตก็คือ หาข้าวหาน้ำหาปลาให้ ด้วยความสงสารน้องชายหนูก็สงสารเด็กน้อย เดินนั่งกินหินกินทรายอยู่ข้างๆร้านคาราโอเกะอย่างเงี้ยค่ะก็อุ้มมาอาบน้ำหาข้าวหาปลาให้กินมันก็คิดว่าเป็นลูกเหมือนลูกหมาตัวนึงแต่เขาเป็นคนน่ะน้องชายหนูก็เลยสงสารอุ้มมา ตั้งแต่เด็กจนโตก็คือหาข้าวหาน้ำหาปลาให้กิน
แล้วตอนนี้แม่เขาอยู่จุดไหนอะ
แม่เขาติดต่อไม่ได้เลยค่ะแต่ล่าสุด2 เดือนที่แล้วติดต่อได้อยู่ขอนแก่น ตอนนี้เบอร์เขาก็บล็อกทางเราทุกทางเบอร์ที่มีในเครื่องพ่อเครื่องแม่ตัวเขาก็เป็นคนลบทิ้ง
ส่วนพ่อของ
สงสารน้องชายหนูก็สงสารเด็กน้อย
ผู้ชายที่รับเด็กคนนี้มาเลี้ยงเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้คนที่รับมาเลี้ยงเนี่ยลูกชายของคุณลุงแกตายไปแล้วเนี่ยแกบอกทุกวันนี้แกต้องทนกับพฤติกรรมของคนเด็กคนนี้นะฮะถือว่าเป็นหลานนอกไส้แก
เดินนั่งกินหิน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า
ก้มข้ามถีบ
แกจะตายวันไหนเหมือนกันนะ
เริ่มรุนแรงครับพอ
ที่จะถูกหลานนอกไส้คนนี้ทำร้าย
เริ่มรุนแรง
อยากให้ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาตัวไปดูแลหน่อยเพราะคนในบ้านเนี่ยไม่มีใครอยากดูแลแล้ว แต่เขาไม่รู้จะทำยังไงกันไล่ยังไงก็ไม่ยอมไป เบื้องต้นสายตรวจในพื้นที่ก็มาดูแล้วนะฮะแต่ก็เหมือนเดิมฮะระงับเหตุได้ชั่วคราว พอตำรวจกลับไป
เดินมาอีกแล้ว
เด็ก
จะเอาอีก
วัยรุ่นชายคนนี้ก็ทำเหมือนเดิม
ทุกวันเป็นอย่างนี้
ข่มขู่รีดไถคนในบ้านเหมือนเดิม
น่าจะเขาว่าไปกินข้าวค่ารถ
แล้วจะทำยังไงอย่างนี้
ค่า